กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพดิฉันนางสาวอาทิตยาพินุวาทรหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งแปดหกศูนย์หกเก้า
ดิฉันนางสาววิชุดาเชิญโตรหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งแปดหกศูนย์หกสอง พวกเรากำลังศึกษาคณะครุศาสตร์ เอกสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยนะคะ ชั้นปีที่หนึ่งหมู่ที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะมาพาทำกิจกรรม Brain Gym นะคะ ก็คือกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาสมองนะคะ ชื่อกิจกรรมเราชื่อว่า L Call นะคะ L Call เป็นยังไงคะพี่แอม
ค่ะจากการที่เราสองคนนะคะตั้งชื่อว่า L Call เพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยคือการทำสัญลักษณ์เป็นรูปตัว L ค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งทำเป็นรูป Miss Call นะคะ
ค่ะวิธีการทำนะคะ มือซ้ายเราจะทำเป็นรูปตัว L นะคะ ส่วนมือขวาเราจะทำเป็นรูป Miss Call โดยหันหน้าออกนะคะ แล้วเราก็จะมาร้องประกอบเพลงกันนะคะ ระหว่างทำประกอบเพลงนะคะ แล้วก็จะสลับซ้ายขวาไปโดยไม่มีหยุดนะคะ
แล้วเพลงที่เราจะนำมาประกอบจังหวะคือเพลงอะไรคะวิชุดา
เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะ
ค่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นมาเป็นรูปตัว L ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
มือข้างขวานะคะ เป็นรูป Miss Call ค่ะ ตามจังหวะของพี่วิชุดาได้เลยนะคะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สาม สี่
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียนซ้ำอีกรอบนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน แล้วทักษะที่ได้จากการทำกิจกรรม Brain Gym ในครั้งนี้มีอะไรบ้างคะพี่หนิง
ก็จะมีเกี่ยวกับด้านความจำนะคะ การมีสติสมาธิ เกี่ยวกับการจดจ่อ แล้วก็การเพ่งเล็งกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ด้านหน้าค่ะพี่แอม แล้วของพี่แอมนะคะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ทักษะที่ได้ก็คือเอ่อทักษะการจดจ่อด้วยอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็การแยกแยะค่ะ แล้วก็การใส่ใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่การเพ่งเล็งที่ดีนะคะ แล้วก็จะเป็นทักษะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ เพราะว่าเราต้องมีการทำท่าทางแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลยจะได้ทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็ก
แล้วก็ทักษะต่อมาที่ได้นะคะก็คือการสังเกตนะคะ ก็จะสังเกตจากพี่ๆหรือไม่ก็คุณครูนะคะ ในการทำมือต่างๆนะคะ แล้วก็การสลับมือไปมาพร้อมทั้งการฟังทำนองแล้วก็ฟังเพลงค่ะ
ค่ะสรุปเลยนะคะ ทักษะนี้นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องการจดจ่อจดจำการมีสมาธิและสติแล้วนะคะ ยังช่วยเรื่องทางด้านอารมณ์นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เรามีอารมณ์ที่ไม่ดี เรามีอารมณ์ที่ขุ่นเคืองหม่นหมองใจนะคะ แล้วก็สามารถทำท่าทางหรือทักษะอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะช่วยให้เรานะคะระระงับสติอารมณ์ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่มีสติมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ